หลายแผ่นเลย
หลายแผ่น
ให้เขียนคำตอบเกมนี้ชื่อเกมเอาชื่อเกมก่อนนะ
อ่า อ่า
พี่น้องกันจริงปะ
ทำไมกันจริงปะมันสั้นจังวะ
เออ
กันจริงปะ
ใช่ใช่
อ่ะ
ชื่อเกมชื่ออะไร
พี่น้องกันจริงปะ
เออเออเออ อ้าวตอบสิ ตอบสิเราเขาถามแล้ว
คุณถามผมว่าชื่อเกมอะไร
เอาเหรออ๋ออ๋ออ่างั้น
เออ
ชื่อเกมอะไรครับสิงโต
พี่น้อง
โอ้โห โอ้โห ครับโอ้โห
น้องไปนู่นแล้ว
โอ้
กันจริงป่ะ
เฮ้ยโอ้โหคุณปอดใหญ่ว่ะ
เออ
เฮ้ยคุณศักยภาพในการเก็บลมได้
โตไปน่าจะเป็นนักร้องนะเราอะ
เออเออนี่ก็โตแล้วโตแล้ว
อ๋อโอเค
เออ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 
เกรงใจอายุเหยียบเลขสามผมด้วย
โอ้ย
นี่
เอาสามแล้วนี่
อุ้ย
สามแล้วนี่
สิงโต
เออ
พี่สะเทือนใจ
เอาจริงๆผมก็ตั้งใจให้พี่สะเทือนแหละ
โอ้โหสิงโต
แต่แฟนคลับส่วนใหญ่ของเรามีแต่20 30ทั้งนั้นนะฮะ
เฮ้ย
ไหนใครหลบตารู้เลย ไหนใครหลบตารู้
และดูจากที่ดูหน้าแล้วเนี่ยเห็นแค่แววตา20ต้นด้วย
เฮ้ย
เออ
ยี่
ส่วนใหญ่ก็12 13อ่ะ
อันนั้นอายุเหรอวะ
บางคน
เกมนี้
บางคนก็ประมาณ 14 ครั้ง
ยังไงเอ้าฟังกติกา
อธิบายกติกาง่ายๆ
ครับ
เมื่อผมถามคำถามใด
อ่ะ
ให้คุณตอบของฝ่ายตรงข้าม
โอเค มาอย่างนี้ก่อนนะ
เออ
โอเคต่อฝ่ายตรงข้ามนะ
ไม่งงนะไม่งงนะ
ต่อของฝ่ายตรงข้าม
ไม่งงนะ
พี่สิงห์ต่อของผมผมต่อของพี่สิงห์
เช่นผมถามว่า
อ่ะ
เมื่อเช้ากินอะไร คุณจะต้องเขียนว่าเมื่อเช้าสิงโตกินอะไร
โอเค
คุณจะต้องเขียนว่าเมื่อเช้าคิดกินอะไรไม่งงนะ ยกตัวอย่างอันนี้ยกตัวอย่างอันนี้ยกตัวอย่าง
อันนี้สมมุติ อันนี้สมมุติ อ่ะ
ไม่งงนะไม่เหมือนครั้งที่แล้วนะ ครั้งที่แล้วงงไหมไม่งง
แค่ไม่เข้าใจไม่ได้งง
ครั้งนี้ <laughs> ครั้งนี้ไม่งงนะ
ครับ
ถามอะไรให้เขียนของฝ่ายตรงข้าม
โอเค
จะดูกันว่าพี่น้องคนละมุมคนละมุม
อ่ะ อย่าลอกนะอย่าลอกขอร้อง
มันจะลอกกันยังไงวันในเมื่อมันตอบคนละ
ลอกนะ แล้วเดี๋ยวพอผมบอกว่าเฉลยปุ๊บคุณเปิดมาคุณจะต้องเช็คของฝ่ายตรงข้ามว่าเขา
อ่ะ
ถูกไหมเขียนถูกไหมเขียนผิดก็ไม่ได้คะแนน
เออ
นับคะแนนนะ มีคะแนนมีคะแนนมีคะแนนด้วยนะพร้อมนะ
ได้ดิ
คำถามแรก จงเขียนชื่อ จริงนามสกุลจริง
เยี่ยมงแสบมากคำถามเนี้ยคำถามนี้แสบมากเลย
ยากผมบอกเลยเรามัวแต่เรียกกันคิดสิงคิดสิง รู้เปล่าว่าชื่อเขาเขาเขียนยังไงหรือปกติเราเขียนแค่ชื่อเขานามสกุลไม่ต้องเพราะว่าใช้ของเรา หรือยังไง เราลองดูสิถูกไหม
เดี๋ยวพี่มีกำลังวะ
เอาแล้ว
พี่มีกำลังวะ
เอาแล้ว เออสิงโต ปราชญา มีกรันหรือเปล่าวะ เอาสิ พีรวัตรเนี่ยมันไม่ยาก นามสกุล แต่ถ้าเกิดผมอนุโลมให้นะ ถ้าเกิดคุณเขียนชื่อเขาถูกแล้วคุณเขียนนามสกุลตัวเองอ่ะ ผมถือว่าข้อนี้ผมอนุโลมให้ผมให้คะแนน
ผมเขียนเสร็จแล้วผมไม่รู้แหละภาษาไทยผมอ่อนอยู่แล้ว
ถ้า เฮ้ยมันไม่ทำงานด้วยกันมา10 ปีแล้วโอ้ต้องเห็นชื่อจริงนามสกุลจริงกันไม่รู้กี่รอบ
ผมเขียนภาษาอังกฤษได้อะ
เอาเขียนภาษาอังกฤษด้วยโชว์ skill ด้วยอ่ะคุณเขียนภาษาอังกฤษนะเดินทางด้วยกันเห็นพาสปอร์ตกันออกบ่อย
โอ้โห เฮ้ยไม่น่าเลยอะสะกดเรืองโรจน์ไม่เป็นอะไม่เอาแล้วกันภาษาอังกฤษชาติคุ้มดีกว่า
พอเขียนเสร็จปุ๊บทำไมไม่คุ้นวะ
เอาให้มั่นใจมั่นใจไหม
เอามึงหลบสิก็ดูให้อยู่เนี่ย
เฮ้ยไม่ต้อง
โอเคโอเคโอเค
หลบผมเชื่อว่าด้านล่างเนี่ยน่าจะเขียนชื่อพวกคุณสองคน
ชื่อผมง่ายอ่ะ
อ้าวคือผมถูกเหรอโอเคเอาดิเอาดิเอา
เปิดเฉลย โอ้โหตัวเล็กมากเดี๋ยว
คือผมขี้เหนียวผมขี้เหนียวเองเอาใหม่
ขอโทษนะกระดาษมีตั้งให้ตั้งเยอะ ก็จะมาเขียนอะไรตัวแค่นี้
ปราดหรือปัด
เอาเฮ้ยคุณจะไปบอกเขาดิ
ปรา ปราคุณอะ ปราชญา
นี่โหชื่อคุณง่ายมากพีรวัตร
ตอนแรกผมจะเป็นต่อเต่ารอเรือ
วัดเนี่ยเป็นสอศาลาใช่เหรอสิงโต
เดี๋ยวนะเฮ้ย
โอ้ยคุณเอาตั้งแต่ชื่อเลยนะ คือผมยังเขียนชื่อเขาถูกเลย
ต่อเต่ารอเรือเหรอ
อะไร
สอเสือเหรอ
เอาผมให้เขียนอีกทีผมให้เขียนอีกที
ใช่ปะ
สิงโตปราชญา เรืองโรจน์ถูกไหม
ผมเขียนสอเสือแต่ว่าทุกคนอะดูเป็นสอสลาเอง
นี่ถ้าเกิดคุณเข้าเครื่องจับเท็จนะ
อ่า
เออ
เครื่องจับเท็จก็จับผมไม่ได้หรอก
คุณจะเป็นเหมือน5 คนบนเรือเลยนะ
แต่ช่วงนี้เครื่องจับเท็จยังไม่น่าจะว่างน่าจะต้องใช้งานกันอีกยาวตามคิว
เพราะ ว่าใช่
ใช่ช่วงนี้
เพราะว่าสอเสือคุณมันเข้มกว่าปกตินี่ถือว่าคุณ ใจคุณเต้นเร็ววะเนี่ยตอนนี้
สอเสือมันแสดงว่ามันเป็นตัวย่อของสิงโตไงครับผมแล้วสิงโตเป็นเข้มเพราะงั้นสอเสือมันก็ต้องเข้ม
อ๋อ อ๋อ
นี่ถ้าวิ่งเมื่อกี้สไลด์เลยนะแผล อย่างนี้เลยนะ
ต้องการเบตาดีนเลย พีรวัตรแสงโพธิรัตน์ถูกไหม
อ่า ถูกแสงโพธิรัตน์ถูก
แล้วพีรวัตรอ่ะ
ถูกเนี่ยสอเสือ
ถูกถ้าสอเสือถูก
ข้อนี้ให้คะแนนไหม คนละ1 คะแนน
เบบี้ไบเนี่ยเขามีความเป็น unique มากเวลาเล่นเกมนะ เกมที่เรียกว่าไม่เกม เล่นยังไงก็ไม่เหมือนเกม
ข้อต่อไปนะ
มา
เปลี่ยนแผ่นได้เขียนตัวใหญ่ๆ
โอเค พี่ปากกาด้ามเดียวพี่ยังดูแลไม่ได้โอเค
อะไรเนี่ย คำถามต่อไปนะครับ
อ่ะ
วันเดือนปีเกิด
เถอะ เถอะ
โหนี่เขาเขียนเร็วมากเลย เฮ้ยสิงโต
นะ
เดี๋ยวคิด ใครเขาเกิดวันที่1 2 3วะ
ไม่ผมเห็นคำตอบข้อแรกผมก็ลืมไปมันข้อสองแล้ว
อ๋อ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 
ใช่ใช่
ใครเขาเกิดวัน1 2 3เออเออ เฮ้ยอะไรกันเนี่ย นี่มันถามง่ายมากเลยนะ มกรากุมภามีนาเมษาพฤษภามิถุนากรกฎาสิงหากันยาตุลา
มกรากุมภามีนามีนาเมษา
เออเออ โหนี่เขาเปิดให้ก่อนเลย
ผมไม่รู้ว่ามันถูกไหมนะ
อ้าวเฮ้ยคุณมั่นใจหน่อยดิ
ผมนับเดือนก่อนมกรากุมภามีนาเมษาพฤษภา
มั่นใจหน่อย เดือนห้าคือเดือนพฤษภา
อ่าใช่
อืม
ก็ถูก
เอาแล้วนะเอาแล้วนะ
ภามีนาเมษาพฤษภา
เอาแล้วนะ ทำงานหนักแล้วเราเพลียแล้วนะไปแล้ว
ปกติผมจะจำพี่สิงห์แบบว่าตรงกับ
อืม
บุคคลบุคคลหนึ่งเดี๋ยว
เออเออ
แป๊บนึง
ผมรู้นะผมรู้น
เออ
เออนั่นแหละแต่ดันจำไม่ได้ช่วงนี้ไม่
ะ
เออ
ค่อยได้ใส่ใจเขาเท่าไหร่
เออ แต่สิงห์เขียนเสร็จแล้วนะ
แต่ผมก็ยังนั่งทวนอยู่ว่าเอ๊ะ ใช่ป่าวะ
เออ
เดี๋ยวนะราศีมังกรเดี๋ยวก่อน
มังกรอะไรของเขา
อ้าวพี่ไม่เรียกราศีมังกรเหรอวะ
ชื่ออะไร
สิงโต
เออราศีอะไร
ราศีสิงโตมีด้วยเหรอ
ราศีสิงห์
ราศีสิงห์ราศีสิงโตเออ
อ๋อ
ไปกันไกลแล้วเออเออ อ่า
อ่ะผมตอบแล้วไม่รู้แหละผมมั่วผิดก็ผิดวะ
เออ
230737เลิกไม่เล่นแล้ว
26ป่ะ26ตุลา
โอ้
พอกันเลย
โอเค
พอกันเลย
เราทั้งคู่ดูดีขึ้นมาเชียวโอเค
พอกันเลย
คุณ
พอ
ผมลืมวันเกิดคุณไปแล้ว
ไม่เป็นไรผมก็ลืมเหมือนกัน พี่อะจำเดือนผมได้
ผมจำเดือนได้
ใช่ใช่ตุลา
พี่วันที่พี่23อ่ะ
28
28
ข้อต่อไปเลยครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ยี่อะไร
18
18
18
ไม่เห็นเป็นไรเลยไม่เห็นเป็นไรเลยไม่เห็นเป็นไรเลย
18ตุลา 18ตุลา
26 ของใครวะ
อะไรนะ26ของไอ้มัฟฟิน ไปว่ะข้อต่อไป ข้อต่อไปง่าย
ผมเขียน 18
ข้อต่อไปง่าย ข้อต่อไปนี่ถ้าเกิดคุณตอบผิดกันนะ
อ่ะ
โอ้โหหนักเลย
หนักเลยเหรอ
หนักเลย กรุ๊ปเลือด ง่ายมากเลย รู้อยู่แล้ว มีอยู่แค่กี่กรุ๊ปเอง A B A B O ที่เหลือเป็นแค positive กับ negative อ่า
ไม่รู้มั่วเว้ย ถูกบ้างแหละ
เฮ้ยใช่เหรอ
เขาเป็นคนมีน้ำใจ กรุ๊ปเลือดเขาอะ คือกรุ๊ปเลือดเขาให้ได้กับทุกคน
เออเออ เออเออ
ผมพยายามอยู่
เราอะเคยคุยกันเรื่องนี้ตอนเข้าวงการมาใหม่
ใช่เราเคยคุยเรื่องนี้
อืมอืม
ใช่ใช่ใช่
ๆผมจำได้แค่ว่าของผมกับของคุณอะคนละกรุ๊ปกัน
ผมจำของพี่ได้ ใช่คนละกรุ๊ปกันแน่นอน
ใช่ใช่
ผมจำได้ว่ากรุ๊ปเลือดพี่มีน้ำใจผมจำได้แค่เนี้ย
เออเออกรุ๊ปโอกรุ๊ปโอมีน้ำใจ
อ๋อ กรุ๊ปเลือดผมเห็นแก่ตัวเอา
B
สักอันหนึ่ง แถวๆนั้นแหละ
อ้าวไม่รู้นะ กรุ๊ปที่ให้ยากสุดคือ AB
ผมไม่ใช่คนส่วนน้อย
อืม นี่แม่งโคตรช่วยเลย เออ อ่ะเฉลยเปิด
50%เองระหว่าง A กับ B
เออมันยังตอบผิดเลยอะสิงโต ไม่น่าเชื่อ
คือตีสกอร์ 50%อ่ะมึงตีไม่ติด
เออ อืม
มึงอะ
โทษโทษโทษ
บ้าน่ะเอเหรอ
อะไร
แต่เอเป็นคนแบบนี่นะ
เอเป็นคนยังไงว่ามาสิ
เอเป็นคนแบบ เด็กเรียนนิดนึงอ่ะปกติแล้ว
อ่า
เมื่อก่อนก็ใส่แว่น
อืมอืม
พอเข้าวงการก็ต้องถอด
เออ ใช่เขาเป็นเด็กเรียนนะ
เออ เรียนไม่ค่อยดีอ่ะ
เรียนไม่ค่อยดี เออเออ อ้าวเฉลยเปิด
อ่ะ นี่
กูโอ
นี่คงไม่ได้ช่วยผมนะผมรู้เอง
ลุก สิงโตเอ้ย สิงโตนี่สิงโตจริงๆใช่ไหม หรือนี่แม่
เฮ้ยแม่ แม่
นี่สิงโตใช่ไหมสิงโตได้อ่านคอมเมนต์ในโซเชียลบ้างไหม สิงโตอย่ามาพูดอย่างนี้นะ
เฮ้ยพี่ผมก็เอาเรื่องอยู่คนเนี้ย
เออ พี่ว่าสิงโตต้องมีทนาย
เอา
ถ้าสิงโตจะตอบคำถามแบบนี้พี่ว่าสิงโตต้องมีทนายนะ
30 ล้านพี่ไม่ต้องไปขอใครเลยผมให้พี่เลย
เอา สรุปแล้วคุณกรุ๊ปโอใช่ไหม
ใช่ใช่ครับผมกรุ๊ปโอคือกรุ๊ปเลือดกรุ๊ปเลือดผมง่ายมาก
เออเออกรุ๊ปโอ
ใช่ทุกคนจะรู้ว่าเลือดผมกรุ๊ปโอ
ใช่กรุ๊ปเดียวกับพี่อ่ะ
อ่า ผมกรุ๊ปเอ
อ่ะถูกถูกเขาไม่ได้ช่วยคุณผมเชื่อ
ไม่ได้ช่วยไม่ได้ช่วยไม่ได้ช่วยผมแค่
เชื่อเชื่อเชื่อ
ครับแต่พี่ว่าสิงโตควรจะมีทนาย
ถาม
ไปต่อฮะ
ข้อต่อไปยากแล้วนะ แต่ผมว่ามันก็ไม่ยากสำหรับพวกคุณหรอก ชื่อโรงเรียนตอนมัธยม และชื่อมหาวิทยาลัย เขียนให้ถูกด้วยนะ เออเขียนให้ถูกด้วยนะ เออ เขียนผิดนี่ฮาเลยนะ
อ๋อ
อืม
มหาลัยพี่อยู่อะไรวะ
เอาเฮ้ยห้ามถามดิ นี่สรุปแล้วคนละ2 คะแนนอยู่ โหคำถามต่อไปโคตรยากเลย โอ้ โอ้โห ฮะ เอาห้ามเช็คอ่ะสิงโตมเสร็จแล้วเปิดก่อนเลย อะไร สตรีวิทยาสอง อันนี้น่าจะใช่ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์โอ้คุณเก่งนะเนี่ย
คือผมจะเขียนสาขาวิชาแต่ผมดันจำสกไม่ได้ว่าชื่อเต็มว่าอะไรวะ
เออ
ก็ไม่เป็นไรอะก็แค่สวนกุหลาบกับมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์แล้วกัน
เออมหาวิทยาลัยเดียวกัน
สาขามันชื่อเต็มของพี่อะไรนะ
สก
เออคืออะไรเกษตรและอะไรเกษตรและ
เศรษฐศาสตร์เกษตรและสหกรณ์
อืม
อ้าวเกษตรและสหกรณ์ไม่ใช่ดิ
เอ้ยเดี๋ยวเศรษฐศาสตร์
สหกรณ์
นี่ขนาด เออ
สหกรณ์มันเขา
เดี๋ยว
สหกรณ์มันเขาเอง
โอเค
เ
ไม่แปลกแล้วที่มึงจำวันเกิดกันไม่ได้คณะที่ตัวเองเรียนจบยังจำไม่ได้เลย
จบไง
เออไม่แปลกแล้วแหละเออเออ
เศรษฐศาสตร์เกษตรและทรัพยากร
เออเออเกษตรและ
เออเออ
ทรัพยากร
ทรัพยากร
ถูกไหมสตรีวิทย์สองกับเกษตร
ใช่ ใช่
สวนกุหลาบกับเกษตร
ถูกต้อง
ถูกนะถูกทั้งคู่สามคะแนนข้อต่อไป
จริง ถูก
เจอกันครั้งแรกที่ไหน เรานั่งย้อนอดีตเมื่อสัก10 ปีที่แล้ว
เอาจริงๆนะมันนั่งย้อนจริงๆนะถ้าเป็นเมื่อก่อนตอนแบบโซตัสแรกๆอ่ะมันยังจำได้ดีเพราะมันผ่านไปได้ไม่นาน
อืม
อันนี้เหมือนการจำให้มันผ่านไปอีกประมาณ5 ปีอ่ะ
ใช่ เจอกันครั้งแรกที่ไหนลองนึกดีๆถ้าแบบ
ผมมาจำพี่ได้ว่าพี่อ่ะเจอผมครั้งแรกที่ไหนพี่เคยบอกผม
เออเออ
แต่ผมเองกำลังนึกอยู่ว่าครั้งแรกของผมจริงๆเลยมันคือ
เอาแล้วครั้งแรกที่เขาเจอคุณคุณไม่เจอเขาเหรอ
ใช่ผมไม่เห็นเขา
เอาแสดงว่าเขาแอบมองคุณ
เขาบอกผม เขาซ้อมของเขาอยู่
อ๋อเขาซ้อมแล้วเขาหันมาเหลือบมาเฮ้ยนั่นพีรวัตร
เออ อ๋อนี่แต่ผมตอบของเขานี่ถูกไหมเอ้าผมก็ได้คำตอบเลยดิ
ใช่ใช่ดิ อ่ะ ตอนแรกเกมก็ไม่งงไงงงเพราะมึงเนี่ยแหละ ว่า ตอนแรกมันก็ไม่ได้งงนะก็อธิบายเข้าใจกันดีอะแต่ว่าเอ้ยสักพักไปเออฉันเริ่มงงตามเขาแล้ว คุณต้องตอบของเขาไงว่าเขาเจอคุณครั้งแรกที่ไหนที่เขาแอบมองคุณอ่ะ เออเออ อ่ะกลายเป็นอีกคนนึงเออไปเลย ว่าอะไรวะ เออยากอะไร อืม เออ
โอ้โหพี่สิงห์มึงไปเปิดอุ้ยขอโทษครับไปเปิดมากนะ
เออเออตอบกว้างไปว่า
อ่ะสาม
เออ
สองหนึ่ง
เออ เจอตอนซ้อมลีด
และคิดตีกลอง
คุณไปตีกลองให้กับลีด
ใช่ พี่สิงห์เขาซ้อมลีดอยู่
เขาไปเป็นลีด
ใช่ครับ
ก็ซ้อมอยู่ที่คณะไง
อืมโหกว้างมากเลยนะเราอ่ะ
เอาพี่ก็ซ้อมอยู่ที่คณะ
อ่ะแต่ก็ไม่ได้มีอะไรผิด
อ่ะแต่ก็เจอที่คณะจริง
ใช่เจอที่คณะแต่เดี๋ยวผมจะบอกให้ผมเจอพี่สิงห์ครั้งแรกตอนพี่สิงห์เป็นพี่วากแล้ว
อ๋อ
ใช่
แต่ก็เจอที่คณะแต่ก็เจอที่คณะ
แต่ก็ที่คณะเหมือนกัน
นี่ก็ที่
ใช่
เออเออเออตอนนั้นเขาใส่ชุดอะไร
คณะใช่ ชุดนิสิต
ใส่ชุดก็ไม่แปลก
ใช่นิสิตแบบถูกระเบียบครบเป๊ะทุกข้อใช่ไม่มีข้อไหนที่แบบ
เพราะเขาเป็นพี่วัด มีเน็กทงเน็กไทมาหมด
ส่วนผมตรงข้ามทุกอย่างผิดทุกระเบียบทุกข้อ
เออเพราะแต่ว่าเราไปตีกลอง
ใช่ ใช่ครับ
มันก็ต้องอย่างนั้นสบายๆหน่อยในการตี
ไม่เกี่ยว
เอาไม่เกี่ยว
ผมซ้อมลีดผมยังใส่ชุดถูกระเบียบเลย
เออ
อืมเขาถูกระเบียบตลอดเวลา
แล้วคุณว้าเขาไหมแล้วคุณว้าเขาไหม
อะไรนะ
หรือคุณหันไปว้า คนอื่นแล้วพอเจอคิดว่าไงครับ
อ๋อตอนนั้นผมยังไม่เป็นพี่วาผมยังไม่เป็นพี่วา
อ๋อตอนนั้นไม่เป็นพี่ว้าอ๋อ
ตอนเขาเจอผมอะผมยังไม่เป็นเขาก็ยังไม่ได้เป็น
เออ เฮ้ยพวกคุณหัวประมูลกันไหมเนี่ยเสมอกันอยู่นะคะแนนอ่ะ
โอ้แน่นอน
เดี๋ยวมันก็มีเดี๋ยวก็มีเชือดเฉือนกันอยู่อะสักข้อหนึ่ง
อืมอืม เออเออ ข้อต่อไปผมว่ายาก
อ่า
หนังเรื่องโปรด ที่สุดของที่สุดของที่สุดของแจ้
จริงๆก็ถามว่าตอนโซตัสหนึ่งอะ
เฮ้ยคุณอย่าเพิ่งคุยกันดิเฮ้ยคุณคุยอะไรกันวะคุณตอบไปก่อนเลยหนังเรื่องโปรดต้องตอบของกันและกันนะ เอา สิงห์นี่ตอนนี้เราเล่นมาประมาณ6-7 ข้อแล้ว มึงยังมาถามกติกาอยู่อีกเหรอหาคนอื่นเขาเข้าใจกันทั้งหอแล้วเนี่ยตอบของเขาสิเฮ้ยจะตอบของตัวเองทำไมเรา หนังเรื่องโปรดหนังไทยก็ได้หนังเทศก็ได้แต่ต้องเป็นหนังเรื่องโปรดของเขาที่สุดของที่สุด
คือผมอ่ะตอบได้ไหมอะเพราะว่าสะกดไม่เป็นอ่ะ
เอาตอบได้
อืม
เออเออ
ของพี่สิงห์ Fifty Shades of Grey
เฮ้ยภาค
พี่สิงห์ชอบหมด
อย่าบอกนะภาคไทย
พี่สิงห์ชอบหมดแต่พี่สิงห์น่าจะชอบภาคแรก
เพราะ
เพราะภาคแรกดีที่ดีที่สุดเลย
อืมใช่ไหมคุณตอบเขาใช่ไหมคุณชอบ Fifty Shades ใช่ไหม
ชอบแต่ไม่ที่สุด
อ้าวคุณพลาดคะแนนแล้วครับเขาบอกเขาชอบแต่ไม่ที่สุด
อ่ะผมชอบอะไรที่สุด
เอา เอาแล้วมึงหักเหลี่ยมกันแล้ว เออเออคุณตอบมา ต่อมา
ไอออนแมน
ไอออนแมน ภาคไทยไม่เอานะ ภาคไหน
ภาคแรกสิ
ภาคแรก
ฮีโร่ที่ผมชอบมากที่สุดคืออะไรครับ แค่นี้ก็พอ
สิงโต โอ โอกาสขึ้นนำของคุณสไปเดอร์แมนกับไอรอนแมนโคตรไกลกันเลย
ผมมาคลั่งไคล้อยู่ตัวเดียวเลย
เออเออ โอ้พลาดมาก
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรเขาก็ตอบของผมพี่
เออเราพลาดทั้งคู่
ยังเสมอกันอยู่นะผม
แต่จำได้นะ Fifty Shades of Grey คุณชอบ
เออเออคุณชอบภาคไหน
ผมชอบภาค
ไม่ตอบภาคแรกแล้วแหละตอนเนี้ย
แรกแหละภาคแรก
เออภาคแรกภาคแรกดีสุดแล้ว
ชอบภาคแรกชอบภาคแรกเพราะอะไร
ผมก็ชอบภาคแรก
เพราะว่าผมอ่านมา
อ๋อ
เขาอ่านนิยายเลย
อ้าว แล้วคุณไม่อ่านภาคสองภาคสามต่อเหรอ
ไม่อ่านก่อนแล้วค่อยไปดู
อ๋อ อ๋อ
เอ๊ะ
ถ้ามีซีรีส์คล้ายๆ Fifty Shades ให้คิดกับพี่สิงห์เล่น
อืม
โอ้โห ทุกคนคิดว่าไง
ต้องใครต้องถามก่อนว่าใครจะเป็นคนฟาด
ผม
เหรอ
ฮะ
อุ้ย
ถ้าเกิดมีซีรีส์เหมือน Fifty Shades ให้คุณเล่นคู่กัน
อ่ะ
ใครจะเป็นคนฟาด
ผม
เออ
แล้วคุณจะ
เพราะอะไร
เพราะผมไม่ชอบถูกกระทำ
อ๋อ
อ้าวแล้วทำไมเรื่องแบบเนี้ยเราไม่แชร์กันบ้างอ่ะ
เออ
ผมว่าอาจจะไม่ <laughs> ผมว่าอาจจะไม่อยากเป็นคนถูกกระทำก็ได้ เราแบ่งกันไหมเราแบ่งวันขี้วันคู่ไหม
เออเออ แล้วคุณจะทำห้องเป็นสีอะไร
เอางี้อุปกรณ์ ถ้ามันจำเป็นต้องหนึ่ง
โทษนะคุณต้องไปถึงขนาดนั้นเลยเหรอ
อ้าว
ผมอยากรู้ว่าพี่เป็นคนมีสไตล์แบบไหน
เออแล้วแต่รสนิยมแล้วเนี้ย
ผมไม่เลือกสามชิ้น
แต่นี้เราพูดก่อนเราพูดว่าในซีรีส์นะไม่ได้บอกเรื่องจริงแต่คุณจะตอบแต่คุณจะเนียนๆตอบเรื่องจริงก็ได้
ไม่ได้บอกเรื่องจริง ในซีรีส์ล้วนๆไม่มีหรอกเรื่องจริงอะเรื่องจริงไม่มี
เออเออ เอาอุปกรณ์อะไรเงี้ยโซ่แส้เทียนไข
โซ่แส้กุญแจมือ
เออ
โซ่แส้กุญแจมือ
ให้เทียนไขอันหนึ่ง
โซ่แส้กุญแจมือเทียน
เน็กไท
โอ้เขาเป็นสายแบบ R&B เว้ยพี่
ไม่
เขาไม่ hard
เขาเป็นสายที่
แบบ
หาอะไรง่ายๆที่ตัวเองมี
เออ คือหาอะไรง่ายๆแต่อันนั้นอ่ะมีจังหวะเขาจะมีจังหวะเล่น
เดี๋ยวก่อน เน็กไทนี่คือเอามาทำอะไร ต้องขยายก่อนเพราะเน็กไทมันสามารถทำได้เยอะ
อ่า
เอามารัดตรงปาก
อ่า
ไม่ให้ร้อง
อย่างนี้ก็ได้
รัดแขนเออ รัดแขนหรือใส่เหมือนปกติแล้วลูดขึ้นมา
เออ
คุณเอาทำอะไร
แต่ผมว่าเขาจะเน้นดึง
อ๋อดึงอ๋อกระชากขึ้นมา
เขาจะเน้นแบบกระชากเข้ามา
กระชากเรียกดีๆก็ได้มั้ง
ผมชอบ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมต้องเลียปาก
ยังไม่เลียเลย
เออมันแค่บทบาทการแสดง
ไอ้พี่ เออ
ผมรู้สึกว่าเนคไทมันแบบคลาสสิกเท่านั้นเอง
แต่มันคลาสสิกมันคลาสสิก
อ่า
เออ
เคยใช้ไหม ไม่ก็ตอนไปเรียนไงพี่ถามมาตอนเออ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 
ใช่ใช้บ่อยใช้บ่อย
เออ
ใช้ ผูกเนคไท
ผู ก
ผูก
เออเออ
ใช่
เนคไทบ่อย
เนคไทมันคลาสสิก
ใช่
อ่า
อืม
ไม่ยุติธรรมแล้วมึง ยังไง
<laughs> อะไร
ยังไงเอาพวกคุณบอกคุณคนตอบเองบอกว่าคุณจะสลับกับเขา
สลับเรื่องอะไรวะ
อ้าว
เออตอบตอบตอบ
เมื่อกี้คุณเพิ่งบอกเลยว่าสลับกันไม่ได้เหรอ
คือหมายถึงอะไร
ตอบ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 
หมายถึงโซ่แส้กุญแจมือเทียนไข
เออเออ เขาชอบเนคไท
ผมขอกุญแจมือได้ไหม
เพราะอะไรโอ้นี่คุณสายล็อกเหมือนกันนะเนี่ย
เออ
ทั้งคู่เพราะอะไร
ผมรู้สึกว่าพอ เออมันก็ตอบลำบากนะ
ไม่กุญแจมือเนี่ยกุญแจมือนี่มีหลายวิธีกุญแจมือคือล็อกมือเขากับมือเขา
คือผมอยากได้กุญแจมือสองอันเลย
คือล็อกมือเขากับล็อกขาเขา
ล็อกมือเขากับสิ่งหนึ่งอีกข้าง
อ๋อ
โอ้โห คือแบบ
อ่า
เคี่ยนแบบลงฆ่าสัตว์อะ
เราสามารถใช้คำแบบเวลาสืบสวนได้ปะ
ได้ไหม
เออเออ
ยังไง
คุณมีสิทธิ์ที่จะไม่พูด เพราะทุกสิ่งที่คุณพูดคือการมัดตัวเอง
เออผมว่าคุณต้องการทนาย
อ่ะไปต่อข้อต่อไปข้อต่อไป
เออเออเออ เพราะนั้นตอนนี้ยังไม่มีใครชนะนะ
ครับ
ผมกำลังหาข้อตัดสินนะ
ครับ
เออพี่คิว
คำถามนี้ยาก
แล้วพี่คิวอะชอบอะไรโซ่แส้กุญแจมือโทรศัพท์
ไม่มีใครอยากรู้ของฉัน
อืม
ถ้าพี่ไม่ตอบผมอ่ะผมจะไปถามแฟนพี่ที่ยืนอยู่ตรงนู้น
เขานั่งอยู่นี่
เอาเขานั่งอยู่นี่ มาตรงนี้แล้วเหรอแล้วสวัสดีครับ
มั่วมากมั่วมากคำถามต่อไป
อ่ะ
เนียนเลยนะ
เทียนไม่เอาเหรอ
เสียเงินอะไร
โอเคโอเค
เสียเงินกับอะไรมากที่สุด
โอ้
เออ เอาเว้ย ถ้าเกิดตอบเร็วขนาดนี้ผมว่าเกมนี้คิดชนะแล้ว เพราะว่าสิงโตยังดูแบบ ยังหาทางไม่เจอ ไปไม่เจอจบเกมแล้วเกมนี้ผมว่า จบแล้ว จบแล้ว เสียเงินไปกับอะไรมากที่สุด ซื้อกุญแจมือไม่ได้นะสิงโต โอ้ โห โอ้โหพลาดแล้วสิงโตพลาดแล้ว ไม่ต้องช่วยกันเลยเฉลยมาอาคิดตอบมาแล้วนะ
ของพี่สิงห์เนี่ยผมรู้ดีมาก
ครับ
เติมเกมกับล่าสุดคือเรื่องบ้าน
อ่า เติมเกมนี่ โอ้โหนึกภาพไม่ออกเลยแต่เรื่องบ้านนี่เข้าใจได้ว่า
มันต้องมีกันบ้างในช่วงชีวิตหนึ่ง
ยังไงมัน ชั่วชีวิตหนึ่งในบ้านนี่แทบจะเป็นทุกสิ่งทุกอย่าง
อืม
เสียเงินเยอะแน่ๆฉันเข้าใจเลย นะครับส่วน คุณสิงโตครับถูกไหมครับเติมเกมกับเรื่องบ้าน
รวมรวม รวมรวม
คงไม่มีอะไรเยอะกว่าแล้วแหละ
พี่ไม่มีอะไรก้อนใหญ่กว่านั้นแล้วผมว่า
ผมกำลังเทียบเกมกับกล้อง
เกมกับกล้องไม่แต่ผมถามว่าที่สุดก็คือเรื่องบ้าน
เพราะบ้านน่าจะหนักสุด
เอาบ้านบ้านราคา20 บาทมั้ง
อืม อ่าแล้วทำไมคุณไม่ตอบของเขาอ่ะ
อ๋อเออว่ะ
อ้าว งงนะเนี่ย
ผมยังไม่ได้ซื้อบ้านนะพี่ต้องเขียนให้ถูกนะ
เออเออ
ผมยังไม่ได้ซื้อนะ
เออเสียเงินไปกับอะไรที่ดินไง
เออ
จะสร้างบ้านได้ต้องซื้อที่ดินก่อน
คอนโด
อืมคอนโดเยอะกว่า
เออ
อืมอืม อันนี้มึงเฉลยแล้วแหละ
เออกูเฉลยแล้วล่ะ
เชื่อช่วยแล้วแหละเออถูกจะไม่จบกันใช่ไหมในเกมเนี้ยคอนโดถูกไหม
อืมอ่ะ
ไม่แต่ถามเอาถามเมื่อกี้ก่อนเมื่อกี้ที่ผมตอบอะถูกป่ะ
ไม่ไม่ไม่ถูกไม่ถูกไม่ถูกหนักสุดน่าจะคอนโดครับ
จริงเหรอ
คอนโด
ใช่
อันนี้เติมเกมกับล่าสุดคือบ้าน
บ้านอืม
ใช่ไหม บ้าน
เออใช่ครับใช่
ถ้ามีเสียอะไรเยอะกว่าบ้านนี่ พี่ว่าไม่ได้แล้วนะสิงโต
อืม
เรา
ยังไม่มียังไม่มี
เราจะไม่จบใช่ไหมเกมเนี้ย
เสียใจอย่างเดียวที่มากกว่าบ้าน
อะไร
หยอกหยอกไม่มีอะไร
เออ
เล่นมุกเล่นมุก
เสียใจอย่างเดียว คำถามอะไรดีวะ คือคำถามนี้ผมว่าช่วยไม่ได้แล้ว
เออ
หาผู้ชนะไม่ได้แล้ว ต้องคำถามที่มันลึกซึ้งกว่านั้น
หนังเรื่องแรกไหม
หนังเรื่องแรกเรื่องอะไรที่ดูเหรอ
ที่ที่ไปดูด้วยกัน
โหย้อนยังไง โอ๊ยโอเคดี หนังเรื่องแรกที่ไปดูด้วยกัน
เพราะมันมีอยู่เรื่องเดียวเว้ยพี่
นี่คือมันคิดมาให้มันชนะ เพราะมันรู้
ผมจำเรื่องไม่ได้
อ้าว
ผมจำได้ว่ามันก็มีเหมือนกันพยายามนึกอยู่
หนังเรื่องแรกที่ดูด้วยกัน
จำได้ไหม ตอนที่พวกเรา PR กันเองอะ <laughs> ไปดูพวกพี่กุ๊กอะ
เราไปดูกันเยอะอยู่นะ
คุณจำไม่ได้คุณไปดูกับเขาเยอะ แต่ตอนที่คุณดูคุณอาจจะหลับ แล้วเพราะคุณทำงานเหนื่อยเขาทำอะไรคุณคุณก็เลยไม่รู้ตัว บางทีคุณอาจจะเคยโดนเน็กไทไปแล้วก็ได้
เออ ก็ว่านะชุดนิสิตตื่นมาเน็กไทหาย
ใช่
เรียน
คุณรู้ไหมสรุปอะรู้ทั้งคู่ไหม
เปลี่ยนก็ได้พี่ผมก็นึกไม่ออกโทษทีครับ
อ่ะ
อืม
งาน Baby Bike ครั้งแรก ที่เปิดตัวที่ไหน โอ้ยโอ้ยเอาเว้ย Baby Bike เปิดตัวคริสสิงงานแรก ที่ไหน ผมว่าผมไปทำด้วย หรือเปล่าวะพี่พัด <laughs> ที่ไหน
ผมไม่รู้ถูกเปล่าวะ
เฮ้ยโอ้ย
ใช่ป่ะ
เฮ้ยคุณแอบไว้ก่อนคุณแอบไว้ก่อน
อันนี้คือใส่ใจล้วน
ผมว่า มันใกล้ตรงนั้นแหละ
ๆอืมแล้วอยู่แถวนั้นแหละ
ใช่ใช่
ผมเลยจำได้
ข้างๆข้างๆผมจำได้แล้วผมจำได้แล้ว แล้ว สิงโตคุณแพ้แล้วเกมเนี้ย
ยังลงที่มี แต่แค่ยัง ซ่อนเกินไป
คุณเขียนอะไรวะนะ เขียนว่า
อุ้ยลายมือสวยเหมือนกันนะ
ลงหนังเมเจอร์กลับบ้านไปก่อนนะ
<laughs> มา
อ่ะเปิดเฉลย
สยามเซ็นเตอร์พอยต์
สยามเซ็นเตอร์พอยต์ใครคิดว่าสยามเซ็นเตอร์พอยต์บ้างยกมือ ครั้งแรกเปิดตัวคริสสิงห์เบบี้ไบค์มีน้อยมากใครคิดว่าโรงหนังเมเจอร์บ้าง สิงโตไปกับใครวะ ไม่มีใครคิดเหมือนแกเลย
เอาจริงเหรอ
คือ มันอยู่ตรงเซ็นเตอร์พอยต์ข้างๆผมจำได้เราลงไปเลี้ยวมา
เออใช่ คนผ่านไปผ่านมาใช่วันนั้นมันเลื่อนมาจำได้
ใช่ หลังจากงานนั้นเราก็ไปต่างจังหวัดด้วยกัน
อืม
คุณจำไม่ได้ก่อนที่จะมาเปิดตัวปีที่สองที่เซ็นทรัลเวิลด์
อืม
ตรงลิฟต์แก้วตรงกลาง
ใช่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 
เกมนี้สิงโตแพ้ครับ
เออเรื่องความจำผมอ่ะไม่จำไม่ค่อยได้อยู่แล้วครับ
ปกติไม่ค่อยใช้สมองใช้อะไร
หัวใจ
เออ
ตลอด เกมต่อไปเข้าสู่เกมที่สองดีกว่าครับเกมนี้เราจะมาเล่นกับ
อ่ะ